เตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ FC มิตรรักของแอดทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้นะคะแอดจริยาพารวยนะคะ ก็จะพารับชม หวยฮานอยสูตรวัดใจมัดรวมนะคะ ของงวดวันที่ 6 นะคะ ของงวดวันที่ 6 นะ ก่อนที่เราจะไปรับชมงวดวันที่ 6 นะคะ เรามาสรุปฮานอยสูตรวัดใจมัดรวมนะคะ ของงวดวันที่ 5 เดือน 2 กันก่อนนะคะ ว่ามาตัวไหนบ้างแอดยาได้รูดอยู่ที่ 0 กับ 1 นะคะ ทุกคน 0 มา 6 มานะ 0 มา 1 มานะคะ ทุกคนเนาะ ก็ยินดีกับ FC ด้วยนะคะ ทั้งสายรูดสายเจาะนะคะ สายรูดสายเจาะนะ ยินดีกับสายรูดด้วยนะคะ ทุกคน เข้า3หน่อยนะคะ กิจปกและ VIP นะคะ VIP ก็เด้งบนล่างไปเลยนะคะ VIP นะ สำหรับปกสำหรับกิจนะคะ เข้า21นะคะ ตัวเจาะเข้า21นะ อายะให้12มา21นะคะ เฉพาะกิจ สำหรับปกนะคะ แนวทางปกตินะ มาตัวเด่นนะคะ ทุกคนปกติใครรูด1ก็ได้14ไปนะคะ มาตัวเด่นเนาะในตารางก็มีนะคะ14นะ สำหรับ VIP นะคะ VIP ก็มา09กับ17นะคะ ทุกคนเนาะเข้าตัวเจาะนะแอดยาเจาะเข้า09กับ17นะคะ ทุกคนเด้งบนล่างเนาะเรียงนี่มาเลยนะ ในตารางนะคะ14ก็มีนะคะ17ก็มีนี่นะ14ก็มี17ก็มีนะคะ ทุกคน ก็ยินดีด้วยนะคะ มาน้อยดีกว่าไม่มานะคะ มาน้อยดีกว่าไม่มานะคะ ทุกคนเนาะ ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะพอได้ค่าขนมนะคะใครรูด VIP นะคะ เด้งบนล่างกันไปเลยนะคะ ทุกคนเนาะ09กับ17นะคะเอาต่อไปมารับชมแนวทางงวดวันที่6นะคะ ทุกคนเนาะอย่าได้รูดอยู่ที่0กับ3นะคะ ไป0อีกวันนะ ในตารางนะคะมี0มี3มี9มี4มี7มี5แอดให้ระวัง9กับ4นะคะ ทุกคนระวัง9กับ4เด้อ ตัวเจาะคู่แรกนะคะมี01 02 04และ06เด่น3ก็มี30 31 32และ35นะคะ ทุกคน เบิ้ลก็มี00 33 55 66ขอให้มานะคะ ขอให้มานะ สำหรับแนวทางนะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่6นะคะ ทุกคนเนาะสายรูดนะคะ อย่าลืมนะคะ สายรูดนะ รูดเท่านั้นที่จะชนะรูดเท่านั้นที่จะถึงเส้นชัยนะคะ ทุกคนเนาะ แอดยาเน้นอยู่ที่02 06 30และ32นะคะ ทุกคนเนาะ 3ตัวก็มี075นะคะ039 043 943 475และ795นะคะทุกคนเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอให้เฮงๆปังๆเด้อ ใครชอบ0รูด0ชอบ3รูด3นะคะทุกคนเนาะชอบ0รูด0ชอบ3รูด3แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะย้ำว่าไอ้แท้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะอยากขอให้พรทุกคนโชคดีมีชัยนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า